ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม CarX Drift Racing ภาคสองนี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม ดูกันว่า เอ้ย กดอะไรปะนะ กดอะไรวะ เฮ้ย อ้าว โอเค กลับมาเมื่อกี้กดโดนอะไรไม่รู้นะครับ ได้เกมเด้งเลยฮะ โอเค ตัวนี้เป็น mod วี สาม นะครับ ให้คุณโหลด วี สาม นะครับ เป็นโหลดเมนูนะครับผม เงินไม่จำกัด เลเวล แล้วก็ โอ้ เยอะมากนะครับ โอเค เริ่มทีละ step ก่อน step แรกขอปรับภาพก่อนดิ ภาพอย่างกากเลยฮะ ก็หนึ่งขอปรับกราฟิกก่อนนะครับ โอเค ที่ อ่า โอเค เรียบร้อยนะ ปรับกราฟิกเรียบร้อยแล้ว ก็จะลื่นขึ้นขึ้น ภาพสวยขึ้นนะครับ โอเค ก็ไปดูอันแรกเลย อันเลยนะครับ อันแรก mod เงินไม่จำกัด เปิดไปเลย เลเวล แฟนคลับ พลังงาน บูปรินนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจ ค่าปลดล็อกรถทุกคัน High Drift Point ก็คือ drift ได้ได้คะแนนเยอะนะครับ โอเค เราดูกันเลย นี่ดู โอ้โห แฟนคลับพูดเยอะ เลเวล เลเวลอะไรเนี่ย มันดูเลเวลยังไงวะ เดี๋ยวผมไปซื้อรถก่อน อ่ะ ตอนแรกเงินมันจะเป็นศูนย์นะ ถ้าผมกดซื้อปุ๊บ คือมันเป็นปลด ปลดล็อกรถด้วยนะครับ ก็ พอเราซื้อรถ พอเราเปิดหมดแล้วเนี่ย รถทุกคันก็สามารถใช้ได้นะ พอเราก็กดซื้ออีกทีหนึ่ง เนี่ย กดเลือกปุ๊บ แล้วทีนี้ เงินมันจะไม่เด้งนะฮะ เราต้องไปอัพรถ อัปเกรดรถนะครับ ปรับจูนตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ไอ้คุณมากดทำไงก็ได้เงินมันมันขยับอะเนี่ยก็จะเด้ง เนี่ยเงินเด้งแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ เรียบร้อย แค่นี้เองง่ายๆนะครับผม โอเค ก็เรียบง่ายนะ mod ตัวนี้เป็นโหมดเมนู ถ้าเปิดปิดได้กันแบนนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นโหมดออนไลน์ให้ดูแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน ขอแบบเท่ๆ โอ้โหชุดไฟ เนี่ยอันนี้ใช้ต้องรับในอีเวนต์อะมันซื้อไม่ได้นะครับ บางอันมันซื้อไม่ได้ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะครับ เดี๋ยวนี้กัน แดงดำ สวย let's go ครับผม แหม แต่เราไปเล่นกันดีกว่านะครับ เพราะเกมนี้มันสามารถเล่นเป็นโหมดออนไลน์ได้นะครับ ใครใครที่ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอ เอาไว้ตรงไหนดีอะ เอาตัวนี้ก็ได้มาเลย โอเค ใส่ภาพก่อน เห็นไหม เดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมดออนไลน์กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแข่งขัน นะครับ เดี๋ยวนะให้ปิดโหมดก่อนนะมาดู เดี๋ยวนะให้ปิดไอ้พวกนี้ก่อนนะเวลาจะไปเล่นอ่ะ เนี่ยปิดให้หมดเลยนะ แล้วก็ไปเล่น ออนไลน์ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปได้ โหมดออนไลน์นะครับ มา ก็ถ้าจะเข้าไปเล่นโหมดออนไลน์ก็ปิดโหมดก่อนนะ เฮ้ยรถรถรถเฮ้ยมันรถเป็นเนี่ย อ้าว เฮ้ยอ๋อมันต้องเปิดปลดมันต้องเปิดอันนี้ไว้คนดูผมลืมมันต้องเปิดอันนี้ไว้ปลดล็อกรถนี้ไว้ ผมลืมอันหนึ่งขอรีได้ไหม ออกเข้าใหม่ได้ไหมเนี่ยสวยละ เอ่อออกไปล็อบบี้ใหม่ก่อน จะบ้าตายลืมไหมมันถ้าเราปิดหมดปลดล็อกรถเนี่ยรถที่เรามันก็จะหายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ มาอย่างรถเรามาอย่างเนี้ย ต้องไปกดเลือกใหม่ปะเนี่ย อ่ะต้องไปกดเลือกใหม่นะครับไม่เป็นไร แบบห้าคันแดง คันแดงแรงฤทธิ์ คันแดงไหนวะ อ่ะ ก็จะอยู่นะครับที่เราที่เราแบบที่เราแต่งไว้นะครับ เราเราไม่แต่งหรอกหมายถึงที่เราอัพไว้เนี่ยมันก็จะ อยู่เหมือนเดิมนะเอาเฮียหาย เอาอะไรวะเนี่ย ลืมเปิดหมอดอีกอย่าลืม เราเปิดไว้สามอันนี้ก็ได้นะถ้าจะไปเล่น ว่าถ้าอย่างอื่นมันก็ อ่ะ ประมาณนี้กันเปิดไว้ประมาณนี้เปิดไว้แค่สามอันนะครับนี่ปลดล็อกรถแล้วก็เงินนะครับแล้วก็เลเวลนะ โอเค ไปเราไปเล่นกันดีกว่าโอ้โหเสียเวลาจัดเลย มา นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าเล่นได้จริง เรามาแล้ว นี่เห็นไหม ของจริงก็ต้องแบบนี้น้อง ออนไลน์ได้นะครับ นี่ มุมกล้องต่างนานา นี่ เฮ้ยใครเนี่ยดูภาพดิครับโหดูควันดิ นี่บอกเลยว่าเล่นสบายๆครับ แบบดิบแบบไม่โอ้โห โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะเกมนี้ใครอยากเล่นนะผมลิงก์ข้างล่างหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย